ครับ สวัสดีครับ ผมช่างกอล์ฟนะครับ ก็ ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับ ก็วันนี้จะ พามาชมนะครับแอมที่ คนก็นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่า มันก็จะมีอยู่บางตัวนะครับที่สร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายให้กับ คนที่เอาไปต่อใช้ แล้วก็เกิดปัญหาหลาย ๆ เรื่องสำหรับคนที่ ยังไม่เคยทำนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่างกรณี ตัวแอม2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ มานานแล้วล่ะ ส่วนตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาก็มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว หลาย ๆ ท่านก็น่าจะได้ใช้แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการ ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ในเรื่องของ gain การขยายเนี่ยเขาจะมีวงจร buffer มาให้ในตัวนะครับ แต่ว่าส่วนตัวนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านก็น่าจะเจออยู่ ว่าพอเราเอาไปจ้ำสัญญาณออกมาจากบอร์ดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวก GMTB HT หรือพวก TB21F อะไรพวกนี้ สัญญาณมันค่อนข้างเบานะครับ เวลาเราต่อเนี่ยเหมือนเราเร่งสุดเนี่ยความดังก็ยังไม่สู้ ช่องสัญญาณเดิมของบอร์ดนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าสัญญาณ gain input ที่อยู่ในตัวบอร์ด อย่าง เขาทำมา gain การขยาย มันไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแอมพวกกำลังวัตต์สูงเนี่ยมันต้องการ gain input ค่อนข้างแรงนิดหนึ่ง วิธีแก้ ก็จะมีหลายหลายแบบนะครับ ใน คลิปก่อนหน้านั้นผมก็จะ แนะนำวิธีการแก้ gain การขยายโดยการใส่วงจร buffer นะครับ ซึ่งเป็นบอร์ด op amp ที่ทำหน้าที่สร้าง gain การขยายใหม่นะครับ ก็เข้า 1 ออก 3 ประมาณนี้ ขยาย gain 3 เท่านะครับ ทีนี้ก็มีตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น วงจร ซับวูเฟอร์นะครับ เป็นวงจรซับวูเฟอร์โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็จะมีช่องสัญญาณ in out นะครับ ช่องสัญญาณที่จะเข้าเนี่ย จะเป็นสัญญาณแบบ full range ก็ได้ หรือจะเป็นสัญญาณ subwoofer เข้ามาก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ เป็น วงจร buffer นะครับ buffer แล้วก็เป็น pre cross ในตัว ก็จะมี volume เร่ง gain เร่งเสียงลดเสียงครับ แล้วก็จะมีความถี่ frequency ของ subwoofer นะครับ ตัวนี้ความถี่ก็จะอยู่ประมาณ 40 ถึง 250 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ไฟเลี้ยง 12 โวลต์ DC 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ได้แค่ 12 โวลต์นะครับ อาจจะสูงได้นิดหน่อยบวกลบนะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีการต่อใช้งานเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างแอมพวกเนี้ย ที่เขามี ช่อง subwoofer output ให้อยู่แล้วนะครับ เราก็ มีแค่ สมมติว่าเราสมมติว่าตัวนี้เป็นตัว TB21S นะครับ ทีนี้เราต้องการใช้บอร์ดแอมขยายขับ sub เนี่ยที่มันแรงขึ้น สมมติว่าเราจะใช้กับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ แต่ว่า เราต้องการ ให้สัญญาณมันแรงขึ้นแล้วก็ปรับเสียงได้อีกนะครับ แล้วก็เอา ตัวนี้ มาเข้านะครับ มาเข้า ตัวนี้เสียบง่ายๆครับ ไม่ต้องยุ่งยากเหมือนแต่ก่อน ปึ๊บ นะครับ นะแค่นี้นะครับ มันก็จะเป็นการต่ออยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ส่วนไฟเลี้ยงเนี่ย ถ้าเราใช้ไฟที่มากกว่า 12 โวลต์เราก็หาวงจร step down นะครับ เพื่อ ลดไฟให้เหลือ 12 โวลต์เพื่อมาทำการเลี้ยงบอร์ดนะครับ แต่ว่าถ้าไฟสักประมาณสัก 14 หรือ 16 เนี่ยก็ยังพอรับไหวนะครับ แต่ว่าอย่าเกินนั้นนะครับ ก็ถ้าต่อแค่นี้ก็คือ ก็จะพร้อมทำงานครับ พร้อมทำงาน ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ บอร์ดหลักก็ทำหน้าที่ปล่อยสัญญาณออกมานะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่กรองสัญญาณแล้วก็ปรับความถี่ใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น volume input ถ้าสัญญาณมันมากเกินไปแล้วเราก็พยายามไล่สัญญาณให้มันพอดีนะครับ สมมติว่าเราจะเอาตัวนี้เป็น master ตัวนี้หลบอยู่ข้างใน เราไม่ใช้ 2 ตัวนี้เราหลบอยู่ข้างใน เราก็ปรับให้มันพอดีนะครับ ปรับไล่เสียงให้มันพอดีก่อน มันก็จะ ช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงแล้วก็ความแรงของสัญญาณนะครับ ไม่ทำให้สัญญาณ drop นะครับ หรือท่านใดนะครับ ท่านใดที่ใช้บอร์ดพวก 2.0 แต่อยากได้เป็นซับวูเฟอร์นะครับ บางทีบางคนใช้บอร์ด 2.1 แล้วเสียงกลางมันไม่ถูกใจนะครับ เราใช้บอร์ด 2.0 อย่าง Gem Audio ตัวนี้นะครับ Gem Audio เนี่ย เขาจะมีช่อง Audio Out จากสัญญาณบลูทูธให้นะครับ จุดสัญญาณตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดสัญญาณที่ออกจาก IC Bluetooth โดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านวงจร buffer พวกนี้ จุดนี้เนี่ย เดิมๆเนี่ย ตัวปลั๊กมันไม่ได้มีมาให้นะครับ ที่บอร์ด อันนี้ผมทำการเชื่อมเข้าไปใหม่นะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ที่ผมก็มีขายนะครับ ปลั๊กเชื่อมเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ เอาตัวนี้เนี่ยมาเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ๊บนะครับ เนี่ย ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้แอมระบบ 2.1 นะครับ 2.1 ได้เลย นะประมาณนี้นะครับ แบบนี้ก็จะง่ายง่ายโดยที่แบบ เราไม่ต้องไปตั้งจำสายอะไรให้วุ่นวายนะครับ ทีนี้สัญญาณเนี่ยกลางแหลมกับเบสก็จะแยกกันแบบอิสระนะครับ โดยเวลาเราเล่นเพลงเนี่ย สัญญาณไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือ AUX ก็จะผ่านจุดนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด ทางผ่านของสัญญาณ ที่มาจาก IC Bluetooth นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ AUX in หรือ Audio in เนี่ย มันก็จะผ่านตัว IC Bluetooth แล้วก็วิ่งผ่านจุดนี้ ถึงจะมาเข้าตัว volume หลัก แล้วก็ออกมาที่วงจร preamp นะครับ เพราะฉะนั้น จุดนี้ก็คือจุดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชุดนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งแยกอิสระจากกันได้โดยที่เรา ปิดตัวนี้แต่ตัวนี้ก็ยังดังอยู่นะครับ แต่เราต้อง ใช้งานให้มันเหมาะสมกับ ลำโพงหรือระบบตู้ที่เราทำนะครับ หรือถ้าท่านใดชอบ แรงกว่านี้เราก็บอร์ดนี่เลยนะครับ ตัวนี้เลย แต่ทีนี้เนี่ย สำคัญก็คือถ้าบอร์ดตัวนี้เนี่ย เราอาจจะต้องใช้ระบบไฟที่แยกหลายจุดนะครับ เพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยมันรับไฟได้สูงถึง 50 โวลต์ บางคนอาจจะใช้ 40 แต่ตัวนี้ใช้ 12 ตัวนี้ใช้ 20 สมมุตินะครับ 20 ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือไฟ 3 แหล่งจ่าย 3 ชุดเนี่ยแรงดันมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น สมมุติว่าท่านใดใช้แบต 12 โวลต์อาจจะแยกแค่แหล่งจ่ายแค่ 2 ชุดนะครับ 2 ชุด ก็คือจากแบตเตอรี่ผ่านสวิตช์มาเข้าตัวนี้เลยนะครับ แล้วส่วนตัวนี้ก็ผ่านวงจร step up ตัวที่1นะครับ ตัวนี้ก็ผ่านวงจร step up ตัวที่2นะครับ เพื่อแยกแหล่งจ่ายไฟ เพราะว่าแรงดันไฟเนี่ยกินกำลังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องแยกแหล่งจ่ายไฟนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แบตที่มีโวลต์สูงกว่านั้น ก็คือเป็นแหล่งจ่ายที่ เป็นไฟ 19 โวลต์นะครับ รู้สึกว่าส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็ นิยมใช้ 6S 19.2 โวลต์ เราก็เอา 19.2 โวลต์นั้นน่ะผ่านสวิตช์เข้าแอมป์ก่อนนะครับ แล้ว ออกจากสวิตช์มาผ่านวงจร step down ลดไฟให้เหลือ 12 โวลต์นะครับ เพื่อมาเข้าเลี้ยงตัวบอร์ดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็แยก step up เข้าไปอีก ชั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มแรงดันให้แอมป์ตัวนี้ทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ 19 โวลต์ทำงานได้ไหมก็ทำงานได้อยู่ แต่ว่ากำลังก็อาจจะไม่ 100%นะครับทำงานได้อยู่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปใช้กับ ลักษณะงานแบบไหน ดอกลำโพงกินกำลังวัตต์มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ฝากไว้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบในซับวูเฟอร์ที่ต้องการความแรงนะครับ แต่ว่า คลิปวิดีโอในการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกทีหนึ่ง อันนี้มาแนะนำแล้วก็อธิบายวิธีการใช้งานคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันทำงานยังไงแล้วก็ใช้งานแบบไหน แต่ทีนี้แล้วแต่ว่าเราจะเอามันไปประยุกต์ทำอะไรนะครับ ซึ่ง มันทำได้หมดนะครับ ตัว JM Audio ตัวนี้เนี่ย บางคนก็บอกว่า sub มันเบา sub มันเบาเร่งไม่ขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าแอมป์เดิมๆนะครับ อันนี้ผมโมแล้วนะ ถ้าแอมป์เดิมๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับแย่ แต่ว่าถ้าต้องการคุณภาพเสียงที่มากขึ้นกว่านั้น ปรับแต่งได้ดีขึ้นกว่านั้น สามารถเอาตัวนี้เนี่ยไปประยุกต์ จุดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำลงให้นะครับ ว่าต่อยังไงแล้วมันเสียงที่ได้มาเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมยังไงสำหรับชุดไฟเลี้ยงเนี่ยเราก็เอาจากบอร์ดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหา step down เพิ่ม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าจุดไหนเราต่อเอาไฟตรงไหนมาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น JM Audio TB21 HT21 อะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้หมดนะครับ แต่ว่าวิธีการทำก็จะแตกต่างกันออกไป ไม่เหมือนกันนะครับ ตำแหน่งไฟเลี้ยงก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น สำหรับท่านที่อยากจะใช้บอร์ดตัวนี้ก็ มีคำแนะนำให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะใช้แอมป์กับตัวไหนแบบไหน ขึ้นอยู่ว่าท่านจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับ แต่ว่ามันเป็นวงจรซับวูเฟอร์อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่เป็นวงจร full range นะครับ แต่ถ้าจะทำให้มันเป็น buffer full range ก็ได้ แต่ว่าเราต้องมาแก้วงจร ซึ่งไอ้นั้นน่ะแล้วแต่พวกท่านจะเอาไปทำกันนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ อธิบายกันเยอะขนาดนั้นมันกินเวลาเยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นวงจรซับวูเฟอร์นะครับ ก็จะมี volume แล้วก็ frequency ของซับวูเฟอร์นะครับ gain การขยายก็ มีการขยายเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการขยายมากก็สามารถปรับแก้วงจรได้ไม่ได้ยากนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของ ราคาแล้วก็ พิกัดการสั่งซื้อเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับ ว่าเท่าไหร่ยังไงนะครับ